สวัสดีค่ะ วันนี้พา FC ลัดป่าหาสวนแตงโม ลูกโตโตใหญ่ๆแดงๆ ชมบรรยากาศข้างทางก่อนนะคะ โอ้เจออะไรเจอที่เผาถ่านเตาใหญ่ แถวนี้มีแต่กลิ่นควัน มีแต่เตาเผาถ่าน เดี๋ยวออกจากหมู่บ้านนี้ไปก็ใกล้ถึงแล้วจ้า ไปหาสวนแตงโมลูกโตโตใหญ่ๆ ไกลแค่ไหนก็ต้องไปให้ถึง เพราะว่าราคาไม่แพง ราคาถูกกว่ารุ่นก่อนๆที่ไปซื้อ รสชาติหวานกรอบอร่อย
เราโมเรียนนี่
เห็นนี่มันนะโอ้มือกี่ดักสี่ลูกร้อย สี่ลูกร้อยนั้น ก็คือ เรามองอาจจะเป็นลูกใหญ่ แต่ตอนเราไปซื้อ เขาจะคัดให้เราอีกอย่างหนึ่ง ส่วนร้านตรงที่จะไปซื้อแห่งใหม่นี้ เห็นเนื่องจากไปอุโบสถศีลขี่รถผ่านเห็น ไปลงอุโบสถศีลค่ะกลับ ขี่รถผ่านเลยเจอของเขาขายทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เดี๋ยวถึงสวนจะถ่ายให้ดูนะคะ ถึงแล้วสวนแตงโมลูกโตโตใหญ่ๆแดงๆพาชมค้างบวบก่อนนะคะ เนี่ย ของเขาปลูกเยอะมาก เลี้ยงเป็ดด้วย มีละมุดเขาวันก่อนอะโลครึ่ง30 บาท เนี่ยปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกจริงๆเลย ดู น้องเดินตาม น้องเดินตาม น้องพาชมสวน อุ้ย เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสวนนี้มีอะไรบ้าง บรรยายไม่ถูกค่ะ ดูนะคะมีอะไรบ้าง สวนพอเพียงจริงๆเลยค่ะ อีกฝั่งถั่วฝักยาวค่ะเดี๋ยวเห็นถั่วฝักยาวไหม นู่นถั่วฝักยาวออกฝักเยอะเต็มไปหมดเลย นี่คือกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียวหวี25 บาทเองเพื่อนๆน่าอยู่มากเลยอันนี้ต้นว่า เดี๋ยวไปดู อีกรอบนะคะเดี๋ยวไปดู วันนี้วันก่อนพามาดูแตงโมสวนแตงโมแล้ว วันนี้พามาดูข้าวโพด เพื่อนๆเห็นไหม มีแต่ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใส่หัวข้อไม่เป็นเลยค่ะเพราะว่าของมีเยอะของหลายอย่างมาก เดี๋ยวสงกรานต์ได้ทานค่ะ ข้าวโพดสวนนี้เดี๋ยวสงกรานต์ได้ทาน ฝั่งกันนี้ ฟักทอง อันนี้น่าจะได้ราวๆ อันนี้เมษา อันนี้เมษาเก็บได้ อากาศร้อนไม่ได้พาเพื่อนๆเข้านะคะ นี่กัน